Audio Jungle.
Bangkok City. This one's for you.
เสียงตะโพนที่พัทลุงตะลุงตุงตุงเขาตีโพน
11,000 ตะโกนก็ไม่เท่าเสียงโพนพัทลุง
เอาไม้ตาลขนุนโคน ขุดเป็นตัวโพนขึงหนังดังดี ใหญ่กลางเล็กตีต้องดังไกล แข่งขันลวดลายได้สารพัด ตะโพนเสียงแหลมต้องตีขัด ตะโพนชัดเสียงนุ่มทุ้มต้องตียืน
ขึงไว้ไหมหนังควาย
มันเนี่ย ขึงเลย
จะมีการขึงหนังควายก่อน เตรียมหนัง ครับ เตรียมหนังไว้เอามาหุ้ม ขั้นตอนมัน
นั่นแหละหนัง เรื่อย
ๆ การหุ้มก็จะใช้ไม้ขัดนะ มันจะมีอันเนี้ยเศษ ก็ตัดออกมาแล้ว เศษออกมา
ต้องกินหนังอยู่นี่
นั่นจะเป็นหนังควายสำหรับหุ้มโพน แต่นี่ตอนที่เขาหุ้มเสร็จแล้วก็จะตัดมาแบบนี้ แต่ว่าหนังมันจะตึงเลยนะ รูนี่มันจะมีรูขึงเชือก รูขึงเชือก แต่เขาใช้ไม้ขัดนะ ไม้จะมีเดือยเรามาขัดมัดไว้แค่นี้นะ พอหนังตึง พอหนังตึงเราจะใส่ลูก รอยตามนี้เสร็จก็จะตัดออกอันนี้
เสียงตะโพนที่พัทลุง ตะลุงตุงตุงเขาตีโพน
มันโป่งได้ที่แล้ว อันเราจะเอามาในจุดนี้จุดแรกเลย เอามาตี เอามาตีให้หนังมันนวล เขาเรียกว่ากาหนังไง พอตีหนังได้ที่ หนังมันนวลแล้ว เราก็พาไปที่โรง
ย่างเดือน 11 เจ็ดลากพระ มาชมศิลปะประเพณี
เตาหุ้ม หุ้มลงที่โรงเตาเลย คือโพนขนาดใหญ่เราก็ใช้ถ่านใหญ่ ขนาดกลางใช้ถ่านกลาง ขนาดเล็กเราก็ใช้ถ่านเล็ก พอเราเอาไปที่หุ้มแล้วมันจะมีไม้ขัดรอบ เราดึงเชือกมันนะ เราจะใส่เชือกเข้าในรูเนี้ย ในรูนี้แหละ ใส่ไว้ตึงเลย พอมันตึงเต็มที่ก็เราใช้ลูกซักอันนี้ ลูกซักแหย่เข้าในรู ซึ่งเมื่อจะให้โพนมันดังเต็มที่ เราใช้เนี่ยไม้ไผ่อัดเป็นลิ่ม ก็เรียกว่าลิ่ม มันให้โพนดัง
ให้มันยืดใช่ไหมครับ
นั่นแหละ เออ หนังมันตึง
ครับ
ให้มันหนังตึง
เนี่ย อยู่ได้นานไหมนี่โพนนู้นครับ
โอ้ หลายปี
หลายปี
หลายปี หลายปี คือถ้าเป็นโพนแข็งเนี่ยเราลิ่ม บางทีถ้าโพนออกไปแข็งเนี่ยเราลิ่มกว่ามันหนังแหก เราต้องหุ้มไหม แต่ถ้ามันไม่แหกเราไม่ต้องหุ้มไหม เรา
ฟ้าลั่นฟ้าคะนองก้องนภา ไอ้ราหูซู่ซ่ามาประชัน อีโครงทุกหนองไผ่เข้าแข่งขัน เต่าทองร้องลั่นไม่กลัวใคร เสียงตะโพนที่พัทลุงตะลุงตุงตุงเขาตีโพนจะร้อยพันแม่นหมื่นเสียงตะโกนหรือจะสู้เสียงแข่งโพนที่เมืองลุง